นะครับผมสวัสดีครับดำเนินมาถึง EP ที่10แล้วครับสำหรับผมนี่เล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับดีแคมบริเจนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับแล้วก็แนะนําเทคนิคต่างๆมาให้นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าใจระบบการเล่นแล้วครับแต่แมตช์เนี้ยกับเฮาซิตี้อ่ะเราจะไม่ได้ลงนะครับแล้วทีมเราก็ชนะไป3ประตูต่อหนึ่งครับผมตอนนี้ลําดับที่เรายังอยู่ที่4อยู่ครับตามจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่กี่แต้มอ่ะอยู่11แต้มใช่ไหมครับ11แต้มครับโอ้โห ก,ก็ถือว่าผลงานเราดีนะเราก็นำทีลซีอยู่แต้มหนึ่งด้วยนะฮะทีนี้เกมต่อไปเนี่ยก็จะอีพีนี้ก็จะเป็นเจอกับลิเวอร์พูล l แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดไปเยอะนะือนนที่แอนฟิลด์ด้วยครับไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ครับนี่ครับเราโค้ชเขาพักเรานะครับเพื่อให้เราลงแมตช์นี้แล้วครับสำคัญมากแบบน,นี้เจอกับลิเวอร์พูล l มาจะไปกลัวอะไรครับเราได้ลงเราต้องดูตัวจริงว่าเราอะตัวจริงสิครับ69แล้วนะ สกิลแบบขึ้นมาเป็น69 GK นะครับตอนแรกอตอนแรกมันเป็น GK อยู่68เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีเทรนนิ่งอะไรมาให้ผมย่งเราจะไปโฟกัสสกิลตรงไหนไหมครัโฟกัสสกิลกันป้องกันนะครับผมเกี่ยวกับการยิงเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าเราแบบเรียกอะไรอะ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเราต้องไปลดเอาเองนะฮะเนี่ย ปูกัอยอันนี้คือเกี่ยวกับการยิงนะ่ยยังไม่ต้องเพราะว่าเราเราไม่ได้แบบขนาดนั้นส่งก็ก็ต้องมีนะครับทางเลี้ยงกระชากก็ไม่ต้องว่าเราไม่ต้องกระชาคกคการป้องกันเนี่ยเพิ่มเป็น6เลยนะครับผมการป้องกันการเซฟรูปร่างความอึดประสบการณ์หรอประสบการณ์นี่สกิลเทรนนิ่งสกิลเทรนนิ่งหนึ่ง Choose Position position t ง e นึ่งเอ็กเพรเดียนต์พน่ผมเพิ่มป้องกันเป็น6เลยนะครับโอเคนะประมาณนี้แหละ,ะการดรอปการยิงกับการยิงกับการอะไรอนะ่ะการยิงกับการส่งเอ้ไม่ใช่การยิงกับการเลี้ยงนะครับสปีดสปีดก็น่าจะดรอปได้นะเลยเอาประมาณนี้แหละเวลาออกไปตัดบอลเนี้ยโอเคครับเพิ่มเพิ่มป้องกันเป็นเป็น6แล้วนะฮะนี่ก็มาอัพตรงนี้ได้นะ ทีนี้ก็ไปลุยกับริพูลครับเพราะว่าเจอกับริพูลเนี่ยต้องต้องการความสามารถประมาณน,นี้ผมเข้าใจว่ามันป้องกันอย่างนี้นะโอเค <c oughs> จะสู้ไหวไหมครับแมนยูก็ชนะมาแล้วครับริพูลนี้ก็ต้องต้องทำได้ต้องทําได้ผมเชื่อว่าผมทําได้นะครับเอาละครับเพิ่มสกิลป้องกันมาเป็น6แล้วนะครับดิฟเฟนส์แล้วค่าพลังจะเพิ่มไหมทีนี้เดี๋ยวดูนะเป็น69อยู่เลยครับโอเคมาแล้วโอ้โห ต้องระวังครับโจนเลนบูติโน่ชุดใหญ่เวนติเก้ดูเพื่อนครับใจเย็นมิดเดิลโบจะได้ให้ได้ไปเลยครับจกกังหวะนี้เจอทีมใหญ่มันจะเล่นกันเร็วนะครับที่เจอทีมที่เล็กๆเขาจะดุเอื่อยๆเฉยๆนะครับใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะตรงกลางมีนะดีมากลิฟฟูก็พกายายามไล่บอลนห้เอเดนสันทำชิง เจาะด้านข้างครับมันได้ผลครับดีมากแล้วเราก็เปิดมงครับสูตรของเรายืนกลับมาอีกแหละกลับมาทําไมครับผมโอ้โหได้ยิงมากอ่ะได้ยิงทักไทยอ่ะอสิบมงมีโ้อเล่ครับคว้าไว้ได้ดูผูควางเร็วมาทันทีแล้วดูคัสเลว่าเก็บได้โจอันเลนทิกกลับมาใครนะที่จคใครเราเพิ่มสกิลกันป้องกันมาแล้วครับต้องทำที่ดี ล้าน่าโอ้ยคูก็ยังเชิงอยู่ว่ายังไม่บุกเต็มที่เราก็ต้องยืนตำแหน่งให้ดีที่สุดแล้วครับไม่เสียประตูเลยในเกมที่แล้วครับแต่มาแล้วครับทางซ้ายนัทนนิคลายบีบเข้ามาคือกยู่ตรงกลางเก็บได้ส่งไปเพื่อนไปสิพวกนายทำอะไรกันอยู่หเห็นเมตเก้มาไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดีดีดใจเย็นครับแม่ แล้วยิงนี้ก็ขวาไว้สบายครับรับไม่ยากเท่าไหร่เราสกิลป้องกันเราเพิ่มแล้วต้องนิ่งครับโอ้จะยินจะเสมอหรือผู้บอกว่าเนี่ยชิงเรื่อยๆเ,เพื่อนพวกนายทำได้อยู่แล้วชิบหายชิผู้ชิบหาย,หาย,หายไม่กล้าพูดดังดีมากโอ้โหสวยครับจังหวะนี้จะเย็นๆเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเปิดรูปแบบนี้ให้มีเวลา ลิปูขึ้นมาบ้างมาทิฟประคำเนี่ยโชว์ลิงขึ้นกั็ไปลูคัสโอ้โหคลองดีมากลิปูกับกูลินโญลูกทีมของเจอเก้นคลับแล้วเสียงเริ่มแหบนะฮะกอ็อาจจะอาจจะเบาไปก็ขออภัยนะครับยังไม่บุกครับจังหวะนี้เราก็คลองบอลแทบไม่ได้ลิปูที่คลองตลอดเลยครับโอ้โห เกมนี้จะกลายเป็นความกดดันหรือเปล่าครับเนี่ยมีโอกาสได้ป้องกันระวังเบนเตเก้มาเลยครับแบบนี้ยมองไม่เห็นนะครับแหมมองไม่เห็นลูกบอลต้องการจังหวะให้ดีครับถ้าปล่อยเขาแต่ได้นี่เขาเลาะเข้ามายิงฝันเขียวประตูได้เลยครับต้องระวังครับการอ่านจังหวะอ่านเกมเนี่ยต้องเด็ดขาดนะครับสําหรับเราวันนี้ไปต่อครับลุยขึ้นไปบ้างเฮ้ยบุกเขา้ามั่งดีอย่าส่งกลับไปกลับมาดีเกล่นฟุตบอลสไตล์ไหนไวะเนี่ยเพื่อนเอ้ย ลองเปลี่ยนเสียงดูนะฮะพวกนายเนี่ยไม่ดูกินขึ้นไปเลยเนี่ยกลัวอะไรเพราะซ้ำไปแล้วมุ่งม,มั่นกันหน่อยโอ้โหแล้วเป็นยี้เบนเตกเก้โหโล่งแบบนี้อือเสียบจังหวะดีเสียบได้ดีัชกช้าดีลาของเจ้าบุกเข้าไปสิมาที่มาทิปลูแัสเรเวอร์แอนเดอร์สัน <laughs> คนบอกพี่เป็นกระเทยหรือเปล่าครับแหมพูดมาได้ <laughs> โอเคครับมาแล้วอยู่กันต่อกับเกมของลิเวอร์อพูลครับยังเสมอก็อยู่ศูนย์ผ่านไป32นาทีโอ้โเจ็บคอเกินั้งหลายรู้สึกได้ <laughs> เพื่อนๆอ,อยากดูก็เร่งทำให้แต่สุขภาพเต็งก,ก็ก็จะไปไวเนี่ยถ้าหายไปนี้แสดงว่าไม่มีเสียงนะฮะถ้าเงีเงยบๆไปเนี่ย ว่านอนดึกแล้วก็พักผ่อนน้อยก็อาจจะนิดหนึ่งแล้วมีอาการเบเดเก้ลุยมาเอ้าโอ้โหบุกเข้ามา่เหรอดีมากต้องให้ขึ้นไปช่วยไหมเนี่ยจิมบุกเนี่ยทำอะไรลิฟูไม่ได้เลยครับตอนนี้อยู่ท้ายตารางหรือเปล่านะลิฟูในนี้ ในเกมนะในหมายถึงในเกมนะโอ้โหอยู่ไกลมองไม่เห็นลูกบอลแล้วครับผมดิพูยังบุกข,ขึ้นมาครับนาตาเนียลคลายก็คือครองได้แต่ว่าโอกาสจังหวะเข้าทําจัดๆยังไม่มีให้เห็นทั้งสองทีมนะครับทั้งดิพูแล้วก็อน,นั่นมิดสโบรมาเลยครับนาตาเนียลคลายดึงผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านขอครับขอจากเบนเตเก้แล้วเปลี่ยนแกนไปให้ครับเกือบเกือบเสียบอลน,นะครับเมื่อสักครู่มิสโบร ลิปูเป็นทีมที่บีบสูงมากแล้วดูดูดูจากเห็นไหมดูจากการบีบคือเกมนี้เหมือนเหมือนโค้ชให้เล่นแบบประคองประคองครับแล้วก็เพื่อนเราก็ไม่กล้าบุกด้วยกลัวเขาสวนกลับมาครับตัวเขาสวนกลับมาไปดูว่าครึ่งหลังจะจะแท็กติกอย่างไรครับแมนยูเรายังผ่านได้แล้วทําไมเราจะผ่านลิเวอร์พูลไม่ได้เราต้องผ่านทีมวิคโฟทุกทีมให้ได้ครับแพ้ก็แพ้แต่แมนซิสตี้นี่แหละ บิ๊กไฟายดูเนาะอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูเจอซีแมนซิตี้อันนี้มีทีมเกิดขึ้นใหม่ครับเอาแล้วโอ้เสียงเสียงแหวครับตอนนี้เสียงเริ่มแหวเฮ้ย <Hey! S 1> อ้ยิงไม่เข้าโอ้เพื่อนโอ้โอ้ยิงแปลกโอ้แล้วเข้าหนึ่งศูนย์นี่แบบเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะถ้าถ้านำลิเวอร์พูลได้ โอ้โหถ่ายละวนำทีมวิกฟาวิกโฟได้เนี่ยอะไรครับเจมิเนอร์ทางขวาว่าอย่างไรครับกระชากมาดึงหลอกโดนลุมสองเลยไปไม่รอดรเนอร์อนะครับได้ทุ่มต่อลิเวอร์รพูลทุ่มกลายครับที่กุติโยไม่ถึงแล้วเก็บได้สวนจับเร็วไหมครับทางฝั่งของลิเด s ส r o รยังส,งสวนไม่ได้วอ์พูแตัดได้ลานลาน,ลานหน้าให้เตลุช่องมาเอาแบบนี้มาเข้าทางปืนเบนเตเก้ครับแล้วใช้ความเป็นแกร่งชิปมาแบบนี้ เราก็เช็คตำแหน่งอยู่ครับโอ้โหต้องต้องระวังนะครับอาการนี้ตอนนี้รู้ว่ารูปเกมมันจะตึงเครียดแล้วนะครับมันมีใครไม่เออยลยไวิ่งไปมงเอาแล้วกันครับอ้แบบนี้ไม่ดีครับไม่ดีเลยครับตรงกลางโล่งเพื่อนตรงกลางโล่งีไว้ีไว้ ใจเย็นๆมาแล้วลูคัสลาลาน่าพลิกทเท้าดิวเนะี้ยไหมลาลาน่าเอาให้ช่วยช่องมาทางขวาถึงก่อนไหมครับยังได้อยู่เปิดข้ามฟากมาแบบนี้แล้วโฉบโอกาสแบบนี้มาได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวยิงตรงการแค่ลูกเดียวลูก <laughs> เดียวตรงการแค่ลูกหมายถึงว่าเรายิงเขานะ มาเลยครับแอนเดอร์สันผม,ม่แทบจะไม่มีบทบาทเลยครับวันนี้นะครับคือทั้งสองทีมที่แข่งกันนี่ดูเก่งๆนะครับลิฟท์พูลแล้วก็มิดเดิลสโบร์มองไม่เห็นลูกบอลนะโอ้ไกลแบรตันเดียครายบที่อัลลินเขาจับได้แล้วตารุช่องให้ได้ไหมดีมากเพื่อน มงสิโอ้โหลิปูยังไม่พลาดกับลูกป,ปวดจจด้านข้างของลิเอรกพูเาส่งกลับมาทำไมเนี่ยโอ้โหส่งย้อนกลับมาไกลาจริงเลยครับมงนั้นเนี่ยแสงได้ไหมโอ้แสงไม่ได้เขาวิ่งออกตัวไปก่อนอ้า ต้องลุ้นเพื่อนครับน่ประตูเนี่ยต้องการแค่ประตูเดียวครับเกมนี้เฮ้ยเฮ้ยวิวการยิงเลยครับโอ้โหมึงจะเล่นเหรอ่ะโอ้ไม่แน่ไม่แน่เว้ยสั่งโคกสั่งโคกกดโคกลัวๆโคกลัวลัวแล้วแซมมิ่งของบอลเล่ลุมครับลุมไปเองไปโอ้รีบบ่งจังเลยครับตายแต่มันไม่เกี่ยวลงก่อน อะไรของเพื่อนว่าเนี่ยโอ้มีโอกาสแต่ว่าทำลิฟท์ภูไม่ได้นี่เดี๋ยวคอมมาตุ้มเดียวแล้วเข้านี่เป็นเรื่องนะครับเฮ้ยเฮ้โอ้โหดีดีหน่อยเพื่อนดีดีหน่อยเออนั่นแหละเข้าบอลไปจะให้ออกซูม 4, สี่มห้านะครับ เปิดด้วย่าล่นสั้นลื่นสั้นนี่แหละมารูซาโกอย่าให้เขาโยนมานะ่ยเดี๋ยวงานเข้าเข้าดีๆครับเพื่อนๆเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนมองไม่เห็นลูกบอลแล้วครับผมตอนนี้ลูกบอลอยู่ไหนครับลูกบอลอยู่ไหนเอาลูกบอลอยู่ไหนครับตายแล้วยิงไม่หายเขาอีก โอ้โหดูเพื่อนเล่นอะไรกันครับโอ้อยากจะฆ่าทิ้งเลยกองหลังเนี่ยดีเขายิงไม่ตรงกรอบเสมอแต่แต่เตตน้นเสมอกับเรียบูใช่ไหมเน้นเสมอกับเขาใช่ไหมบุกก็ได้มีโอกาสก็ยิงเข้ามั่งสมมตเสมออะไรอ่ะเขาทำได้ดูบอลเข้ามั่งดิเพสซิ่งเข้ามั่งดิไล่เรบินเตเก้อีกแล้วแข็งเหลือเกินครับแม่บงังมิดเลยกองหลังไปเบียด คาลาน่าโโอโ้ดีมากสายหลักไปก่อนโอเคชิงดีแต่ก็เล่นยากอีกแหละเจ้าเสมอหรือเปล่าเนี่ยเออเพื่อนเอ้ยโอ้โดนเสียบฝ่ายเลยครับจังหวะนี้เอา หลุดหรือเปล่าเนี่ยเอาสั่งยิงไม่ยิงครับเมื่อกี้สั่งยิงไม่ยิงนะฮะโอหวังเสมอกับลือภูใช่ไหมเนี่ย เพื่อนฉันโอ้ดีมากเล่นทิ้งกันสุดยอดโอ้โหคืนกันมาไม่คิดจะยิงแล้วนะมั้งเนี่ยไม่คิดจะยิงเขาแล้วมังนะ้งเนี่ยได้แต่มุมไหมลูกนี้ออาทำออกแล้วงงานเข้านะเมื่อกี้เฮ้ยส่งส่งส่ง โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละพอเลยเกมนี้เสมอริบูศูนย์ศูนย์แทบไม่มีบทบาทเลยครับโอ้โทัเวลานานด้วยโอเคครับอีพีที่สิบก็เสมอกับริบูไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมันมันไม่มีบทบาทอะไรมากนะครับสาหรับแบบนี้การเล่นเป็นผู้จัดประตูนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะรับชมแล้วสนุกสนานไปกับเราด้วยนะครับมันก็จะมีทมั้งสนุกแล้วก็ทนบ้างรอคอยบ้างน,นะครับแต่ละอีพีนะครับ โอเคครับแหมเกมนี้ก็เสมอไปครับไม่รู้ล่วงอันดับล่วงมาหนึ่งอันดับนะครับเจลซีก็แซงเราไปแล้วโอเคเนาะไว้เจอกันใหม่ ep ีที่11นะครับผมเสียงแหบแล้วครับต้องพักเสียงต้องพักเสียงนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วชมเสมอมาครับไว้เจอกันใหม่ในหน้าครับผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ